เราพึ่งอันนี้เราพาให้พึ่งอันนี้ ถ้ากราบเราต้องกราบในฐานะพาเอาที่พึ่ง เคารพบูชาเราเคารพบูชาในฐานะพาเอาที่พึ่งไม่ใช่เอาเราเป็นที่พึ่งเดี๋ยวนี่เป็นที่พึ่งไม่ได้
ครับปู่เข้าใจแล้วครับผมครับครับยินดีในบุญบารมีปู่ครับ
อันที่เรารู้อันที่เราบอก ถ้ายังมีคนจำต่อไปใช้อยู่ได้ประโยชน์ต่อไปตลอดกาล ถ้าคนเลิกใช้ ไปใช้รูปใช้เหรียญเครื่องรางของขลังไปก็ สิ้นสุดไว เพราะคนผู้ใช้ มันตกนรกซะเยอะเพราะไปติดในรูปไปเกิดเป็นเปรตซะเยอะเพราะติดในรูป ติดในรูปที่ไปมีสองที่คือเปรตวิสัยกับสัตว์เดรัจฉาน มีสองอย่าง ผู้ติดในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในสัมผัส ติดในรูปใดๆก็ตาม รูปที่ปั้นขึ้นหรือรูปร่างใครก็ตาม ติดในรูป ที่ไปมีสองที่คือ กำเนิดสัตว์เดรัจฉานและเปรตวิสัยเนี่ยบอกไว้ชัดเจนเลย อธิตปริยายสูตรอธิตปริยายะ คือสูตรที่อธิบายความร้อนความทุกข์ของสัตว์โลก ว่าไปสู่ความร้อนแบบไหน เมื่อถือไม่ถูก แต่คนก็ยังถืออยู่เว้ย เพราะมีพระที่เสกให้อยู่พระที่เสกก็มีแต่อายุแก่ๆมันก็เลยทำให้คนเข้าใจว่าโอ้นี่ดี ยิ่งแล้วรถคว่ำแล้วไม่ตายทีนี้โอ้โหเสกซะดีเชียวแต่ถ้ารถคว่ำตายก็ว่า เออหลวงพ่อไม่อยู่ด้วย ขับรถไวเกินหลวงพ่อลงว่างั้น <laughs> สารพัดแหละแล้วแต่จะคิดออก ฉะนั้นคนเรา ต้องเรียนเอาที่พึ่ง ไม่ว่าจะกับอาจารย์ไหน กับพระสารีบุตรท่านก็บอกว่าให้เอาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง ไม่ได้ให้เอาตัวท่าน ตัวท่านเป็นพระอรหันต์พระสงฆ์ผู้ยิ่งใหญ่แต่ท่านบอกว่าอย่าเอาตัวท่านเป็นที่พึ่ง ให้เอาพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง พระพุทธเจ้าคือ ความรู้ของพระพุทธเจ้าไม่ใช่ตัวรู้นะอย่าลืมบางคนน่ะเออวันนั้นน่ะ แจ้งว่าคือตัวรู้ของพระพุทธเจ้าใช่ไหมไม่ใช่นะ ตัวรู้คืออาการ ตัวรู้คือจิตที่รู้ของพระพุทธเจ้าคือมโนวิญญาณธาตุที่ที่พระพุทธเจ้ามีแล้วรู้ออกไป ตัวรู้นั้นไม่ใช่พุทธะ พุทธะคือความรู้ที่รู้ออกไปทั้งหมดนั้น จึงชื่อว่าพุทธะ พุทธะไม่ใช่จุดพุทธะไม่เป็นจุด ความรู้ของพุทธะ ตัวรู้ที่ผู้ที่รู้ออกไปเนี่ยตัวรู้ ตัวที่รู้คือจุด เป็นจุดเรียกว่ามโนวิญญาณธาตุเรียกว่าปัญญา แต่ อันที่พระองค์รู้ทั้งหมดนั่นที่ปัญญาพระองค์ไปรู้ ความรู้พระองค์ไปรู้ มันสารพัดเลยทั้งโลกทั้งจักรวาลทั้งอะไรต่ออะไรมันไม่ใช่จิตดวงเล็กๆที่อยู่ภายในพุทธะ ไม่ใช่มโนวิญญาณธาตุที่อยู่ครอบจิตดวงนั้นในหลังจากจิตดับไปแล้ว เหลือแต่สังขารเนี่ย ก็ไม่ใช่มโนวิญญาณธาตุอันนั้นด้วย เป็นความรู้ที่นอกจากมโนวิญญาณธาตุ เป็นอันรู้ออกไปภายนอกแล้วเลือกเอาว่าเราจะทำอันเป็นบาปหรือทำอันเป็นบุญ ท่านจึงตัดไว้เป็นแม่บทเอาไว้ให้ว่า กุศลธรรมาอกุศลธรรมาอัพยากตาธรรมา คือการกุศลมีอยู่ หาสร้างเอาการที่จะสร้างกุศลมีหลายรูปแบบเยอะแยะมากมาย มีอยู่ อกุศลธรรมาการที่จะเป็นบาปทำให้เกิดบาปก็มีอยู่มากมาย และเมื่อบุญเราพอเราสร้างดีพอแล้ว ก็เป็น ไม่ต้องเอาบุญไม่ต้องทำบาปคือหลุดคือพ้นเป็นอรหันต์ไป ก็นับตั้งแต่วางเฉยกับสิ่งที่ชั่วร้ายทั้งหลายทั้งปวง นับแต่เฉยไป เป็น ทุกขายะเวทนายะสัมปยุตตาธรรมา เป็นอกุศลธรรมาก็ไม่ใช่เป็น กุศลธรรมาก็ไม่ใช่ อกุศลธรรมาอัพยากตาธรรมาคืออัพยากตาจิตคือ ธรรมอันไม่เข้าไปฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง อยู่เป็นกลางๆแล้วอยู่เป็นกลางแบบไม่มีอะไรเลยก็เป็นอรหันต์ไปเนี่ยเป็นอย่างนี้ แต่คนส่วนมากยังไม่รู้ไปถึงขั้นดับ ก็ต้องเลือกเอาฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง เลือกหากุศลธรรมมาว่ามันมีอะไรบ้าง ทุกอย่างเยอะแยะตามถนนหนทางเลือกทำบุญได้ ขี่รถไปความคิดของเราแวบไปเสียหายเอาความคิดที่ดีเข้าไปแทรก เป็นการกุศลเกิดขึ้นกับเรา เคลื่อนมือเคลื่อนสายตาเคลื่อนหูในกระแสฟังเคลื่อนความคิด ให้เข้าสู่ระบบที่เป็นบุญ ได้เคลื่อนไหวกายก็เคลื่อนไหวกายในแบบเป็นบุญ ขี่รถไปตามถนนใครบีบแตรไล่เราเราก็เออเขาบีบแตรแล้วเราก็หลีกให้เขา มันบีบแตรด่าแม่เราแป้นแป้นแป้นยาวๆก็เออ เราก็อย่าไปรับว่าเขาด่าเรา เขาด่าแม่เราไม่เป็นไรหรอก <laughs> ทาง ป้องกันเอากันเอาการกระทำบาปก็คือทำบุญนี่แหละ ฉะนั้นท่านตรัสไว้หลายสูตรมากเรื่องบุญ เรื่องบาป อยู่ใน โอวาทปาติโมกข์ก็มี ขันตีปรมังตโปตีติฆาความอดทน เป็นสิ่งที่ปราบ ความพยศของจิตใจเราได้หลายหลายอย่าง ขันตีปรมังตโปตีติฆา ปรมังคือเป็นบรม เป็นขั้นสูงเป็นหัวหน้า ความอดทนเนี่ย อดทนมากๆให้มันเป็นหัวหน้าของความอดทนให้ได้ ขันตีปรมังคือเป็นบรมอดทน แล้วมันก็จะเป็นบรม ล้างบาป ขันตีปรมังตะโป คือมีแรงเผาผลาญ อย่างสูงและแรงกล้ามากๆความอดทนนี่นะ แต่ไม่ใช่อดทนไร้เหตุไร้ผลเด้ เขาเรียกตัวมาสอบอดทนอย่างเดียวคือกูจะไม่พูดใครจะว่ายังไงกูก็จะอดทนแบบกูไม่ต้องพูดอันนี้ก็อดทน กวนที่ใส่เกิบเขาเกินไปอันเนี้ยไม่ดีอ่ะ อันไหนควรแจ้งอันไหนควรทำให้ละเอียดต้องอดทนอธิบายอดทนทำความเข้าใจอดทนทำให้ผู้อื่นเข้าเข้าเข้าไปสู่ความรู้อันที่เรารู้มา ให้ได้ เพื่อความปลอดภัยของผู้อื่นและเพื่อให้เขาเข้าใจเราไม่ทำโทษแก่เราไม่เอาเราไปลงโทษในแบบต่างๆ ในความเข้าใจผิดของเขาอย่างเงี้ย กุศลธรรมาอกุศลธรรมาอัพยากตาธรรมา สามอย่างนี้ครอบไปหมดแล้ว คือให้สร้างบุญให้เว้นบาป อย่าติดอยู่ในบุญอย่างเงี้ย เป็นอัพยากตาธรรมา สุขายเวทนาคือเวทนาอันเป็นสุขก็มี ทุกขายเวทนาจะสัมปยุตตาธรรมา ความเป็นทุกข์ก็มี อทุกขมะสุขายะ ทั้งไม่สุขทั้งไม่ทุกข์ก็มีเนี่ยอยู่กลางๆเป็นกลางๆไม่สุขไม่ทุกข์เป็นเฉยๆอย่างเงี้ยก็มีเนี่ย สังกิริทะสั่งสมเอากิเลสทั้งปวงก็มี อสังกิริทะไม่สั่งสมเอากิเลสใดๆก็มี อสังกิริธาสังกิเลสิกาธรรมาทั้งการสั่งสมและไม่สั่งสมก็วางเฉยไว้ก็มีไม่ไม่เอาสักอย่าง เนี่ย อุปนาธรรมาอันใดอุบัติขึ้นก็ย่อมมีมีการอุบัติขึ้นเป็นธรรมดา ไม่ใช่อันใดอุบัติขึ้นมีการอุบัติขึ้นเป็นธรรมดา อุปนาธรรมา มัชฌิมาธรรมาปณีตาธรรมาเอาหลงวรรคซะแล้ว เอาหลงวรรค อุปนาธรรมา อนุปนาธรรมาอุปาดิโนธรรมา คืออุบัติขึ้น แล้วก็ เสื่อมไปแล้วก็ติด ยึดถือ ทั้งๆ ทที่มันเป็นแบบนั้นอยู่แต่ก็เป็นการ ติดอยู่มันก็เลยทั้ง อุบัติขึ้น อุปนาธรรมา อนุปนาธรรมาทั้งอัน ไม่ได้อุบัติขึ้นตอนนี้ แต่มันเหมือนมีอยู่แล้วอย่างเนี้ยและมันจะอุบัติขึ้นอีกอย่างเนี้ย อุปาดิโนธรรมา คือสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเกาะเกี่ยวกันอยู่อย่างนี้ ฉะนั้นพวกเราเรียนแต่ละวรรคแต่ละวรรค ของพระธรรมที่สวด ปัญจขันธารูปขันโท อันว่าเบญจขันธ์นั้นก็มีรูปเป็นต้นเนี่ย ไม่ว่าในแดนสวรรค์ในแดนพรหมแดนเทพที่ไหนก็ตาม มีรูปเป็นต้น แต่บางคน เราได้ยิน อธิบายบอกกันว่า อารูปพรหมมีรูปไหม ก็อารูปจะมีรูปได้ยังไงว่ากันนะผู้ตอบก็ คือ เราก็อยากให้เขาทำความสงบแล้วล่อนมันไปบ้างสักครั้งหนึ่ง ทำให้ได้ ไปมันทุกที่เลยไปที่ไหนเขาก็ให้ไปหมด ทำไมเราไปศึกษาหาความรู้ไม่มีชั้นไหนห้าม เมื่อเขารู้ว่าไปเขาจะส่งต่อส่งต่อเราก็ไปได้ง่าย โดยที่เราไม่ต้องออกแรงมากนัก ไปมันจนถึงอรูปพรหมโน่น ในอรูปพรหม มันมีรูปร่าง มีรูปร่างเป็นรูปร่างพรหม อยู่ในท่าไหนก็จะอยู่ท่านั้นของการตายไปจากโลกมนุษย์ตายท่านั่งถ้าเป็นส่วนมาก ในคนที่ไปอรูปพรหม เช่นพวกอากาสานัญจายตนะเพิ่งก็นั่งทำความสงบแล้วเพิ่งก็ ตายแล้วก็ไปโน่น ไปเกิดในชั้นอากาสานัญจายตนะ แต่ใส่อารมณ์อยู่กับอากาศไม่มีที่สิ้นสุด ใส่ความรู้สึกนึกคิดอยู่กับอันนั้นสงบอยู่กับอันนั้น โดยไม่ใส่ในการเป็นรูปร่างใดๆ มันเป็นแบบนี้นะ แล้ว วิญญาณัญจายตนะ ก็ใส่ใจในความรู้ทั้งหลาย หาที่สุดไม่ได้ความรู้เนี่ยความรู้หาที่สุดไม่ได้ ความรู้ของดวงใจเดียวนี้พุ่งออกไปนี่หาที่สุดไม่ได้ รู้ไปไกลเท่าไหร่ก็ยังไม่มีที่สิ้นสุด ความรู้ มันกว้างเรียกว่าวิญญาณัญจายตนะใส่ใจอันนั้นไม่ได้ใส่ใจรูปร่าง แต่มีรูปเป็นรูปทิพย์ อากินจัญญายตนะสิ่งทั้งปวงหาที่สุดไม่ได้ก็ใส่สิ่ง สิ่งทั้งปวงทั้งรูปทั้งเวทนาสัญญาสังขารทั้งจักรวาลน้อยใหญ่ มันอะไรต่ออะไรเยอะแยะอุปัฏโธมันเยอะมากๆสิ่งทั้งปวงก็หาที่สุดไม่ได้ ใส่ใจอยู่กับอันนั้น เนวสัญญานาสัญญายตนะก็ อย่าไปคิดอย่าไปจดจำ แล้วมันก็จำขึ้นมาอีก แล้วก็เฮ้ย ไม่จำ ไม่คิด ไม่ใส่ใจในอันที่จำที่คิดใส่ใจในอันไม่คิด ก็เลยเป็นเนวสัญญา เนวะแปลว่า